ทำไมถึงมาร่วมประกวดในโครงการนี้คะ
อยากจะเปิดโอกาสให้ตัวเองครับเพราะว่ารายการนี้เป็นอีกหนึ่งรายการที่น่าสนใจพิสูจน์ตัวเองด้วยแล้วก็อยากจะแบบดูที่ว่าตัวเองไหวขนาดไหน
ก่อนที่ดวงตะวันจะรุ่งพรุ่งนี้ไม่เจอแล้วภาพที่เธอกับเขาก้าวเดินจากฉันไป เธอจะรู้และจะเห็นแววตาอ้อนวอน
เอาละครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Seenahm นะครับวันนี้เรามีเป็นคลิปพิเศษนะครับผมจะพาทุกคนไปเจอกับอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งผมแนะนำมากๆในวันนี้คือผมได้ร่วมประกวดกับรายการนี้ด้วยชื่อรายการว่า Superstar Thai Korea Friendship นะฮะผมนี่ต้องบอกเลยว่ารายการนี้ใหม่แกะกล่องจัด สวัสดีครับมาทำอะไรเนี่ยมาทำอะไรครับผม กินข้าวโหกินข้าวต้องแต่งตัวสวยกันขนาดนี้เลยเหรอ ฮะต้องขนาดนี้เลยเหรออ๋อสวยธรรมชาตินะครับผมบ๊ายบายแล้วพี่ไปแล้วพี่ไปแล้วบ๊ายบายครับผม ร้อนมาก โอเคเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเจอในวันนี้แล้วก็จะเป็นไงทุกคนฝากติดตามคลิปนี้ให้ถึงที่สุดนะครับผมรับรองว่าสนุกสนานแน่นอน คือตอนนี้ผมกำลังตามหาที่ที่หนึ่งที่เราจะต้องเข้าไปคือผมหาไม่เจอเว้ยทุกคนคือแบบผมหาไม่เจอเลยผมไม่รู้ว่ามันจะต้องไปตรงไหนเพื่อที่แบบ เนี่ยคือนี่ผมมารายการนี้นี่ผมมารายการนี้ทุกคน ผมมารายการนี้นะฮะ เฮ้ยผมเจอเบอร์แล้วผมเจอเบอร์064คือแบบถ้าออกไปแล้วหน้าเยิ้มๆนี่ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะครับผมร้อนจัดจัดฮัลโหลสวัสดีครับอันนี้ใช่รายการที่โคเรียทาวน์ปะครับอ๋อพอดีผมมาถึงที่แล้วครับผมตามที่ได้นัดไว้ครับต้องไปชั้นไหนครับผมยังหาไม่เจอเลยพี่ชั้น4ใช่ไหมครับโอเคครับได้ครับผมไงเดี๋ยวเจอกันครับพี่ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับชั้น4นี่ดีนะเจอเบอร์อะถ้าไม่เจอเบอร์ที่ทำไงวะเนี่ยถ้าไม่เจอเบอร์รักก็ไม่เกิดนะครับทุกคน เกี่ยวอะไร เดี๋ยวเรารอขึ้นไปชั้น4ทุกคน ไป
ตอนขึ้นไปข้างบนนะคะจะสัมภาษณ์ก่อน
ครับ
สามหัวข้อเดี๋ยวคิดไว้ก่อนเลยนะคะ
ได้ครับขอบคุณครับ ไปแล้วครับทุกคน คนแรกไปแล้วครับคนแรกไปแล้วตื่นเต้นนะเนี่ยตื่นเต้นทำไมหน้ากูใหญ่จังวะ ทุกคนผมต้องขึ้นไปออดิชั่นแล้วทุกคนให้กำลังใจผมหน่อยไป แต่กล้องทันหรือเปล่าเอ่ย ไปทางไหนครับ
เลี้ยวได้ไหมคะ ใช่แล้ว
อันนี้ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ ว้าว สวัสดีครับสวัสดีครับ วอร์มเสียงก่อนเลยครับ
ลองซ้อมก่อนได้เลยนะ
ครับ
ก็ ก่อนที่เธอจะไปเป็นของคนอื่น
นี่ครับผมเป็นไง FC ชอบไหม FC ชอบผมคุยกับใครครับเนี่ย
ตั้งแต่วันที่เราได้พบทุกเรื่องทุกอย่าง
โอเคผมทุกคนเดี๋ยวเราติดตามนะไป พี่จะได้ไม่เมื่อย
เอานี้เอาไปเอานะ
เดี๋ยวนะครับ เอากล้องเดียวไป
โอเค
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมชื่อนายอัญชุชนแย้มศรีนะครับชื่อเล่นชื่อ Seenahm นะครับผมอาชีพยูทูบเบอร์แล้วก็นักแสดงครับผม
ทำไมถึงมาร่วมประกวดในโครงการนี้คะ
คือผมรู้สึกว่าอยากจะเปิดโอกาสให้ตัวเองครับเพราะว่ารายการนี้เป็นอีกหนึ่งรายการที่น่าสนใจผมอยากจะพิสูจน์ตัวเองด้วยแล้วก็อยากจะแบบดูที่ว่าตัวเองไหวขนาดไหน
แล้วเห็นของรางวัลรู้สึกยังไงกับของรางวัลเราบ้าง
โหของรางวัลนี้ต้องบอกว่ารายการนี้ให้เยอะมากนะครับก็เราไม่รู้ว่าเราจะไปถึงรอบไหนหรือว่าเข้าไปขนาดไหนนะครับแต่ว่า ทุกอันคือว้าวหมดนะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนได้เข้าไปก็ยินดีด้วยแล้วกันครับผมประกวดร้องเพลงน้อยครับน้อยส่วนใหญ่จะเป็นพวกแนวทำเบื้องหลังของเพลงภาพยนตร์มากกว่า
อืม
อยากจะบอกให้เธอได้รู้ ถึงแม้รอยยิ้มรอยนั้นวันนี้จะไม่กลับมา เธอนั้นยัง
ครับ
วันนี้ร้องเพลงอะไรคะ
วันนี้จะร้องเพลงหมดห่วงครับของพี่ตั๊กแต่ว่าเราจะร้องในเวอร์ชั่นของพี่โอมค็อกเทลขอบคุณครับ
ก่อนที่ดวงตะวันจะรุ่งพรุ่งนี้ไม่เจอแล้ว สิ่งที่มีก็แค่เพียงภาพความหลังยัง ภาพที่เธอกับเขาก้าวเดินจากฉันไป โอ้ ปล่อยให้ความปวดร้าวใจทิ้งอยู่ที่ฉัน โปรดมองที่ตาฉัน มองให้ลึกลงไป เธอจะรู้และจะเห็นแววตา อ้อนวอนได้โปรดพูดความจริงให้ฉันได้ยินว่ารักเขาจริงก่อนที่จะไปฉันได้ซึ้งได้ทราบอีกครั้ง ตอบมาฉันจะไปไม่ขวางทางใครไม่แค่ในใจเธอคิดยังไงมีอะไรกับเขาหรือยัง
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ ครับ
เรียบร้อย
เอาละครับผมทุกคนคือแบบจบไปแล้ววันนี้คือสนุกมากนะแล้วก็ตอนแรกคือหาไม่เจอว่าตรงไหนนะครับ <laughs> ตอนนี้คือจบไปแล้วผ่านไปด้วยดีนะครับผมก็มีการออดิชั่นเรียบร้อยทุกคนน่าจะเห็นไปแล้วยังไงผมก็รอลุ้นเหมือนกันว่าตัวเองจะได้ไหมนะครับทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยใครเป็นกำลังใจให้ผมนะกดเลขหนึ่งให้ผมหน่อยละกันนะ <laughs> ตอนนี้ผมมีพิเศษจะฝากให้ทุกคนแบบว่าเผื่อคนไหนสนใจรายการนี้ไงผมนี่ครับผมแพนมานี่เลยนี่
안녕하세 요
เดี๋ยวให้พี่ฝากหน่อยกันว่ารายการนี้สมัครอะไรยังไงน่าสนใจไงเต็มที่
ค่ะก็ทีมงานจาก Superstar TK นะคะ ตอนนี้เรากำลังเปิดรับออดิชั่นแล้วก็เพิ่มเวลาออดิชั่นไปจนถึงวันที่ 11 ตุลาคมนี้นะคะ ตอนนี้คือรางวัลเราเยอะมาก ไม่มีคำว่าลดเลย มีแต่คำว่าเพิ่มเพิ่มเพิ่ม ดังนั้น ใครที่สนใจในการประกวดร้องเพลง แล้วก็ออกมาใช้ความสามารถของตัวเอง ส่งคลิปมาเลยค่ะ เรารอคุณอยู่นะ
เอาละครับผมสำหรับใครที่สนใจอยากจะสมัครนะครับผมไม่ต้องไปหาอะไรให้ยุ่งยากเพราะว่าผมทิ้งทุกอย่างไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเพียงแค่ทุกคนเข้าไปที่ลิงก์นี้นะครับผมแล้วก็กดตรงที่ผมวงเมาส์ตรงนี้ไว้กดเข้าไปก็จะขึ้นหน้าเมนูให้เลือกหลากหลายตรงนี้นะครับผมมีให้ดูตั้งแต่รางวัลคืออะไรหรือว่าข้อมูลต่างๆนานานะครับแต่เราเลือกไปที่ใบสมัครตรงนี้ครับที่เอาเมาส์วงไว้นะที่เอาเมาส์วงไว้นะครับผมแล้วก็คลิกเข้าไปใส่ข้อมูล Gmail ให้เรียบร้อยนะครับพอกดเรียบร้อยแล้วก็จะขึ้นหน้าใบกรอกรายละเอียดข้อมูลหรือว่าข้อมูลประจำตัวของตัวเองนะครับผมก็กรอกไว้ให้ครบเลยนะครับชื่อนามสกุลอายุเพลงอะไรคีย์อะไรที่ใช้ร่วมรายการในการร้องเพลงหรือว่าแข่งขันนะครับผมก็กรอกออกไปให้เรียบร้อยสำคัญที่สุดคือตรงนี้เลยครับผมนี่ครับผมในเรื่องของอัปโหลดวิดีโอแล้วก็อัปโหลดรูปภาพนะครับไปหารูปที่สวยที่สุดมาเลยของตัวเองนะครับผมแล้วก็คลิปวิดีโอที่คิดว่าดีที่สุดของตัวเองนะครับผมในการร้องเพลงร้องสดหรือว่าอันนี้ก็เป็นเล่นกีตาร์ได้นะเล่นอุปกรณ์เล่นเพลงอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับผมมาประกอบในการร้องได้แต่ว่าถ้าผ่านรอบนี้เข้าไปก็จะได้เห็นว่าต้องร้องสดแบบที่ผมได้ร้องมาเมื่อสักครู่นี้นะครับยังไงก็กรอกข้อมูลให้ครบแล้วกดส่งไปเลยเรียบร้อยเท่านี้เองนะครับผมโอเคกลับไปจบปิดคลิปครับผมไป นะครับผมก็ส่งมาเยอะนะครับผมมีพี่ๆทีมงานที่น่ารักรอทุกคนอยู่ก็ใครที่ส่งมาเนี่ยคือได้เจอผมด้วยนี่คือข้อดีเลยได้มาสนุกด้วยกันนะครับผมยังไงวันนี้ก็ขอบคุณพี่มากนะครับผมแล้วก็
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับอย่าลืมกดไลค์แชร์ไปเยอะนะฮะกดติดตามให้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าส่วนคลิปนี้ก็ <laughs> ดีใจสวัสดีครับผม